ครับผมสิพามาเบิ่งบอนไซสวนนี่นำกันจักหน่อยครับ สวนเก่าอยู่เด้อครับ สวนเก่าสวนของลุงสมชายครับ สวนของลุงสมชายครับ รับอนุญาตเพิ่นแล้วครับ รับอนุญาตเพิ่นแล้วบ่ได้มาถ่ายโดยพลการเด้อครับ มาเห็นก็อดถ่ายบ่ได้ครับ มาเห็นก็อดถ่ายบ่ได้เฮ็ดจั่งใดครับรักพี่ก็เสียดายน้องคือหมู่เพิ่นมานั่นล่ะครับ มาเห็นก็อดถ่ายบ่ได้ครับ ก็เลยขออนุญาตเพิ่นครับลุงเลาก็บ่ว่าหยังดอกครับป้าเลารดน้ำอยู่ฝั่งนู้นอยู่ครับนี่ครับ เบิ่งไปนำกันจักหน่อยครับอย่าว่ากันเด้อครับ สวนเก่าอยู่ครับ แต่สวนนี่นี่สุดยอดเลยเด้อครับ สวนนี่ จบเลยครับไม้สวนนี่ครับ ทุกกระถางเลยครับ ครับนี่ผมสิพายางเบิ่งจักหน่อยครับ ครับช่วงเพิ่นเปลี่ยนดินใหม่เด้อครับเปลี่ยนดินใหม่ทุกกระถางเลยครับ สวนนี่ครับ ครับนี่ครับงามงามงามตะโกหนูครับ ส่วนมากจะเป็นตะโกหนูเลยครับตะโกหนูงามสุดยอดเลยครับ ครับผมสิพายางเบิ่งจักหน่อยครับนี่ครับนี่ เปลี่ยนดินใหม่หมดทั้งนั้นเลยเด้อครับนี่ เราก็สิรอเปลี่ยนใบใหม่อีกอยู่ครับรอเปลี่ยนใบใหม่แล้วก็สิเปลี่ยนเข้าลวดเข้าหยังใหม่ว่าสิเอากิ่งใดไว้กิ่งใดออกครับ เบิ่งไปนำกันจักหน่อยครับเบิ่งไปนำกันจักหน่อยครับ สวนเก่าอยู่เด้อครับ สวนเก่าอยู่ครับ แต่กะการเปลี่ยนแปลงหลายครับ เพราะว่าครบรอบของการเพิ่นสิเปลี่ยนดินในกระถางมันนี่ครับเนี่ยครบรอบครับ เพิ่นต้องเปลี่ยนครับ ถ้าบ่เปลี่ยนการเจริญเติบโตหรือการออกใบออกยอดกะสิช้าครับพวกนี้ครับเพราะว่าดินมันหมดอายุแล้วครับ ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม ที่ยังติดตามกันมาโดยตลอดครับผม ครับนี่ครับเบิ่งไปนำกันจักหน่อยครับเบิ่งไปนำกันจักหน่อยสุดยอดเลยครับ สวนลุงสมชายนี่สุดยอดเลยครับนี่ครับ ครับผมถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งนำกันจักหน่อยครับเนี่ยลวดอยู่ข้างในยังเต็มเลยครับ เพิ่นก็สิเริ่มเอาลวดเอาหยังออกมาแล้วครับ บางอันมันก็สิฝังไปแล้วครับ เพิ่นก็ต้องไปแกะลวดแล้วก็สิเปลี่ยน กิ่งเปลี่ยนก้านใหม่ครับว่าสิเอากิ่งใดไว้กิ่งใดออกครับ สุดยอดเลยครับนี่ ครับครับเบิ่งไปนำกันจักหน่อยครับป้าแล้วก็อยู่ฝั่งหมุนครับแล้วรดน้ำอยู่ครับโอ้สวนกว้างแห้งครับสวนของลุงเนี่ยครับ ข้างเทิงนี่สแลมดำคุ้มหมดเลยเด้อครับข้างล่างนี่ลาดยางครับโอ้ยลาดอีเทคอนกรีตครับเทปูนหมดเลยครับ ข้างล่างนี่เพิ่นเทปูนหมดเลยเด้อครับ สะอาดครับยางบ่ต้องกลัวเลยครับ ครับนี่ครับนี่ แต่ละเหงาครับ แต่ละเหงาแต่ละกระถางนี่ก็สุดยอดคือกันล่ะครับ งามงามงามของเพิ่นครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ เบิ่งคร่าวๆนำกันจักหน่อยครับ เดี๋ยวผมสิพยายามหาคลิปใหม่ๆมาลงให้เบิ่งอีกอยู่อีกมันก็ยังมีอีกอยู่หลายสวนครับ เพิ่นกำลังเปลี่ยนใบอยู่เริ่มสิเข้าลวดกันใหม่ครับ ก็ให้ผมมีโอกาสก่อนครับ ผมมีโอกาสก่อนครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ